จิ้งหรีดไข่จ้าพี่น้อง มีแต่ตัวไข่ๆอืมแซ่บจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วกับน้องแววพาแซ่บจ้าวันนี้พาพี่น้องมากินข้าวจ้า นี่จ้า แกงหน่อไม้ส้มจ้าใส่จิ้งหรีด มากินข้าวนำกันนะจ้า นี่มายามแม่จ้าพากันหยุดปีใหม่แล้ว หยุดโควิดจ้า เด็กๆก็บ่ให้ไปโรงเรียนละจ้า มันเสี่ยง เลยหยุดยาวเลยจ้าจิ้งหรีดไข่จ้าพี่น้อง มีแต่ตัวไข่ๆที่แม่แกงให้มื้อเช้านี่จ้า กินนำกันเลยจ้าอืมแซ่บจ้าพี่น้อง จ้ำแจ่วอืมเข้ากัน ซดน้ำอืมอาหารอีสานพื้นบ้านแซ่บอีหลีเด้เนาะจ้าจิ้งหรีดก็บ่ได้ไปไต่ดอกจ้า ไปไต่อยู่นำเพิ่นอยู่เรือนจ้า ไต่อยู่ในคอกอืมจิ้งหรีดเลี้ยงจ้าพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดดีดีจ้าก่อนเพิ่นสิเอามาขาย เพิ่นก็งดให้อาหาร แล้วเพิ่นก็เอาบักอือ เอาพวกผักให้กินจ้า มันก็เลยบ่มีกลิ่นหัวอาหาร บางตัวเป็นหวานหวานจ้า หวานบักอือ เจ้านี่เพิ่นเลี้ยงดีอยู่จ้า เขาได้ขายดีดีอืม
เบิดก็ได้เพชร
มักสดตะน้ำนะจ้า
เขาไม่แข็ง
อะไรนะ
เขาไม่แข็ง
ครับ จังบ่แข็ง <laughs> กับแจ่ว อืม ปีใหม่ก็เลยบ่ม่วนเนาะจ้าพี่น้อง แต่โควิด มาท่านมี ใต้กรุงเทพมาบ้านดอกจ้าพี่น้อง
มัน จำมาก
คำใหญ่ๆเลยจ้า
มันใหญ่มากเลย
อืม ข้าวใหม่สมแซ่บแซ่บจ้า ข้าวใหม่สมอีพอเฮ็ดเองเอาหน่อไม้มาแต่นา ตั้งแต่พุ่นละจ้าเฮ็ดไว้เฮ็ดไว้แต่กินโดนๆแล้วฝนตกดีๆ
แม่ แม่ มันหลาย
อืม อืม แซ่บจ้า
อืมอืม
เนาะ คุยเอามันจังแซ่บจ้ะ คือคำใหญ่ๆ อืม อิ่มแล้วล่ะจ้าพี่น้อง <laughs> แซ่บอยู่จ้าอาหารอีสานบ้านเฮา น้องแววก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้าที่เขามารับชมติดตามคลิปของน้องแววเด้อจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องแววนำแน่เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้หวัดดีจ้า
ไหน เผ็ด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 
<laughs> เผ็ดหลาย <laughs> หากินพริก